ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียน วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอล โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับเลเวอร์คูเซ่นกันนะครับ เรามาดูการพบกันของทั้ง สอง ทีมกันดีกว่านะครับ ทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับ ชนะ สอง เสมอกัน สอง นะครับเลเวอร์คูเซ่นชนะ หนึ่ง นะครับ ล่าสุดทางด้านดอร์ทมุนด์เสมอเลเวอร์คูเซ่นมานะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมกันนะครับ ทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับชนะ หนึ่ง เสมอ สาม นะครับ แพ้ หนึ่ง ล่าสุดไปชนะของทางด้านโวล์ฟบวกมานะครับ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูฟอร์มเกมเย้าในลีกกันดีกว่านะครับ แข่ง แปด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ ได้ ยี่สิบ เสีย แปด นะครับ เรามาดูทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับ ชนะ ห้า ล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็ถือว่าเข้าคลีนชีทไปเต็มๆเลยนะครับ แล้วล่าสุดก็ไปชนะของทางด้านโอเบอร์เฮาเซนมานะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูฟอร์มเกมเยือนในลีกกันดีกว่านะครับ แข่ง เจ็ด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ ศูนย์ ได้ สิบห้า เสีย แปด นะครับ มาดูแผนการเล่นของทั้ง สอง ทีมกันนะครับ ทางด้านของดอร์ทมุนด์จะเล่นเป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับ ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับจะเล่นเป็น สามสี่สองหนึ่ง นะครับ การคาดการณ์วันนี้นะครับ เกมนี้นะครับน่าจะสนุกแน่นอนนะครับ เพราะเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับ ฟอร์มการเล่นก่อนหน้าพักเบรกนะครับ ไปเลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่าเก่งกว่าเยอะเลยนะครับ แม้ดอร์ทมุนด์จะคืนฟอร์มก่อนพักเบรกนะครับทว่านะครับภาพรวมยังไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนทางแชมป์เก่านะครับ ที่ชนะรวดหลายเกมติดเลยนะครับ บอลกำลังลงตัวและมั่นใจเลยนะครับ นัดนี้ครับมีลุ้นบุกมาเอาชนะประเดิมครึ่งฤดูกาลหลังนะครับ เชื่อว่าเกมนี้นะครับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับจะบดขยี้ทางด้านดอร์ทมุนด์ได้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้วนะครับ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับ ขอฟันธงได้เลยนะครับ รอรับทรัพย์ได้เลยนะครับเลเวอร์คูเซ่นลีลาเด็ดนะครับ ราคาเปิดมาอยู่ที่เสมอนะครับ ตอนนี้ ผลที่คาดว่านะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ชิวนิ่มแน่นอนไม่ สองศูนย์ ก็ สองหนึ่ง นะครับ แล้วทางด้านบ้านบักเซียนเองนะครับ มีโปรโมชั่นมากมายรอต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆอยู่นะครับ เช่นประกันบิลไม่มาสามารถรับคืนได้ครับ ชุดโครงการ ห้า ไม่มาสามารถรับคืนได้เช่นกันครับ เสื้อฟุตบอลทุกลีกทุกสโมสรทุกไซส์นะครับ เกรดพรีเมียมทางเราจะส่งให้พี่ๆเพื่อนๆถึงหน้าบ้านแน่นอนครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจสามารถแอดเข้ามาได้เลยนะครับ บี เอส เก้าเก้า วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆฝากไว้ให้คิด